ว่าไงมั่งก็
ค่ะขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือเอ่อคือถ้าเกิดผู้เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อแต่ถ้าเราเนี่ยเพ่งพิสูจน์คือปฏิบัติควบคู่ไปกับการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นได้เฉพาะตนเลยอะค่ะว่าเป็นแบบความจริงสัจจะความจริงกับตนเองอะค่ะ เช่นในเรื่องของ ชีวิตประจำวันนะคะเช่นปฏิจจสมุปบาทคือเป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะมาผัสสะก็เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันของเรา
อืม
ค่ะ
น้องนิวนี่ต้องน่าสรรเสริญเพราะว่าเขาเป็นโรคร้ายนะ คีโมงคีโมอัดแต่ก่อนผมร่วงหมดเลยนะนี่ภาวนานั่งสมาธิท่องพระสูตรตลอดนะ ผมเปิ่มขึ้นปกติหมดละแล้วนี่อยู่รอดได้นี่ถือว่าสุดๆเวลาเขาถูกให้คีโมนะ เขาก็อานาปานสติเจริญจนปีติเกิดสุขเกิด สู้ได้ นะนี่ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรแต่นี่ เฉียดตายตลอดนะพร้อมตายตลอดนะเนี่ยนะอ่า
ก็คือชีวิตหนูอยู่ได้เพราะคำพระศาสดาค่ะ
อืม
เวลาที่แบบว่าคือโรคหนูเนี่ยรักษาไม่หายก็คือเป็นตลอดชีวิตกินยาตลอดชีวิตแต่ทุกวันนี้ที่แบบว่าปกติก็คือเพราะคำพระศาสดาอานาปานสติอะค่ะ
อ่า
ก็ทำให้เวลามีแบบว่าอาการที่แบบว่ากำเริบขึ้นมาบ้างเราก็อานาปานสติโรคก็จะบรรเทาได้ค่ะ
อืม อืมนี่ก็สูตรแม่นมากเลยเปี้ยเปี้ยเปี้ยหมดเลยใช้ได้น้องคนนี้ น้ำวุ้นล่ะน้ำวุ้นนี่คนแรกเลย น้ำวุ้นขอความเห็นหน่อยสิ
ค่ะก็วุ้นศึกษาคำพระศาสดามาห้าปีค่ะ พระตถาคตก็บอกว่าให้ใช้ธรรมวินัยของพระองค์ให้เป็นศาสดาแทนต่อไปถึงแม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วก็ตามอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ศึกษามาตลอด
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะขาดไปบ้างเพราะว่าเรื่องเรียนหรือเรื่องสอบอะไรต่างๆอะค่ะคุณก็เอาคำพระศาสดาไปใช้ในการเรียนการสอบการทรงจำอย่างเงี้ยค่ะให้มีสติแล้วก็
อืม
ผ่านมาได้ค่ะ
อืมนะ นี่จำได้กี่พระสูตรแล้วประมาณ
ประมาณร้อยกว่ากว่า
ร้อยกว่าพระสูตร <laughs> เริ่มตั้งแต่เจ็ดขวบ นี่คือคนแรกเลยที่ท่องพระสูตรน้องโรสน้องโรส
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ ก็ หนูก็ศึกษาพุทธวจนะมาประมาณปีเศษแล้วค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะ
หนูก็ได้ ศึกษาอริยสัจสี่แล้วก็ พอเวลาหนูป่วยหนูก็ เจริญอานาปานสติเหมือนพี่นิวเขาทำอะค่ะ
อ่า
ก็
ได้ตัวอย่างพี่เขาเนาะ
หายได้เลยค่ะ
อ่า
หายแป๊บเดียวก็หายหายแบบเร็วค่ะพระอาจารย์
อ๋อ ดี อ่า
เรื่องเรียนก็ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะ อ่าดีดี